น้องนี่ครับผมบรรยากาศครับผม พามายามเบ็ดครับใส่เบ็ดไว้ออกมาใส่เบ็ดครับผม เพิ่งเหลาเซ็ตวันนี้ครับนี่30 คัน นี่ครับใส่ขึ้นไปนี่ครับ ข้างบนนั่นเขินๆนั่น มีพี่น้องคนนึงเขามาใส่ไว้แล้วครับผม ผมเลยต้องมาลุยน้ำใส่เนาะเผื่อมีปลานะครับเนาะ ใส่ได้ประมาณ 14-15 หลังนะครับนี่ กลับมามีอาการครับผมนี่ ครับ ปลาอะไรดึงมา โอ้ นี่ครับแต้มแรกครับผมมันหมาน นี่ ปลาหมอครับผมปลาหมอ เอา นะครับผมสวัสดีครับพี่น้อง รับชมบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ พรานเบลพามายามเบ็ดครับนี่ ใส่ไว้24 หลังเนาะ กู้มาแล้วครับ4 หลังยังไม่ได้จักตัวเลยนี่ครับน้ำ เข้านาครับผม มาคันนี้มีดึงพี่น้อง นี่ครับ คันโค้งครับแต่ว่าเป็นเงียบๆครับนี่ นี่ เห็นไหมครับ มาลุ้นกันดู อยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ครับพี่น้องครับผม โอ้ ดึงไม่อยู่ มองมาเห็นคันโค้งหรือว่าจะอยู่พี่น้องก็ ไป พี่น้องเดินมากันนี่ครับผม มีอาการครับ นั่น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  ครับนี่ปลาอะไรครับนี่ เอามาลุ้นดูปลาอะไร ปลาอะไรเนาะครับเนาะโอ้ปลาช่อนครับผมนี่ครับ นี่พี่น้อง เต็มแรกครับผม มันหวานครับนี่ครับ อ้าวสวยๆเลยครับผม นี่ มาครับพี่น้องหลังถัดไปครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับพี่น้องคันจมน้ำเลยครับนี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับเนาะ นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นไหม คันจมน้ำนะครับไม่รู้เป็นปลาอะไรแล้วครับเนาะ เอาดักไว้กลางคะนาเลยครับนี่ นี่ครับ คันครับนี่นี่พี่น้อง จมน้ำเลยครับ เอาลุ้นดู ปลาอะไรเนาะดึงเข้ามานี่พี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ยปลาอะไรเนาะ อยู่ปะเนาะกี่เงียบเนาะ โอ้ยไม่อยู่ครับพี่น้องนี่ โอ้เบ็ดลาครับ นี่พี่น้องเบ็ดลาครับผม นี่ครับ เห็นไหมเนาะครับนี่เนาะ นี่ครับ เบ็ดลา โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ต้องได้เปลี่ยนเบ็ดเลยพี่น้อง เบ็ดลาไปเลย เออ ดึงบ่อยู่ เสียดายเนาะ เอาพี่น้อง แต้มที่สองครับผม มาแล้ว นี่ครับ แต้มที่สอง ปลาหมอ หมอน้อยครับผม ไปครับ อันนี้เงียบ เอ๊ะ รอยตีด้วยครับ ตีขึ้น ไปครับ ลุ้นต่อเลยครับผม ชมบรรยากาศเนาะ ยามเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ ได้มาสองแต้มอยู่เลยครับ เสียดายคันเบ็ดลานะ โอ้ เบ็ดลาคือตัวงามอยู่วะเนาะ ทำเบ็ดลาได้ ปลาหมอมันดึงครับนี่ ไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อมาใส่ นี่แต่เหยื่อไส้เดือนนะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามเสร็จแล้วครับผม นี่บรรยากาศ ปลาเบ็ดตีไม่อยู่เนาะ เบ็ดลา ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งกับปลาหมอตัวหนึ่งครับ เบ็ด 24 คัน หน้าติดปลามองก็พอได้กินอยู่ครับ มองน้อย มอง 4 เซนครับผม นี่ครับ ผมดักมองไว้ตรงนี้ครับ ดักมองไว้ ดักมองน้อยไว้ครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสรุปผลงานเนาะ เราจะหมานไหม นี่ครับ ปลามองครับผม นี่พอได้กินอยู่ครับ ปลาขยง ปลาช่อน ปลาขาวนะพี่น้องเนาะ นี่ พอได้อยู่ครับนี่ พอได้แกง พอได้แกง นี่ปลาเบ็ดครับพี่น้อง นี่ปลาเบ็ด โอเคครับผม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อ พรานเบลสายลุยครับผม ก็พยายามทำคลิปให้ดีๆ ครับผม ถึงฤดูการดักเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวหาแหล่งดีๆ กว่านี้ครับผม สวัสดีครับ